สวัสดีจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ มากวน อ้อยกันจ้า กวนน้ำอ้อยจ้า เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนต้มนะคะ ต้ม ต้ม ต้มให้แห้งนะคะ ต้ม ต้มไปเรื่อยๆ เรา เราต้มมาแล้วประมาณสองชั่วโมงนะคะ ใช้เตาฟืน ใช้เตาฟืนนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำอ้อยที่เราต้มก็ ก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เริ่มแห้งไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะ หลังจากที่เราต้มมา ใช้เวลาค่อนข้างหลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้น้ำอ้อยเริ่มแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ใหม่ๆนะคะใหม่ๆน้ำจะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ น้ำอ้อย เราต้มมาแล้วประมาณประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงค่ะ เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะยกลงแล้วเทใส่ถาด ทิ้งไว้สักสักพักนะคะ เพื่อที่จะให้อ้อยน้ำอ้อยที่เรากวนเซตตัวนะคะ หลังจากที่ Phongneng เทน้ำอ้อยทิ้งไว้ในในถาดนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ อ้อยที่เราต้มนะคะ เริ่มเหนียว เริ่มเหนียว เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้จะเหมือนคล้ายๆน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง แต่เราก็ยังใส่แป้นพิมพ์ไม่ได้นะคะ จะทิ้งไว้ให้ให้แห้งกว่านี้หน่อยนะคะ ตอนนี้ยังเหลวอยู่ หอมมากๆเลยนะคะ ก็ใช้พัดลมช่วยเป่านะคะ จะทำให้อ้อย น้ำอ้อย แห้งเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลานะคะ เราจะใช้พัดลมช่วย ตอนนี้ อ้อยนะคะ ที่เรากวนน้ำอ้อยนะคะ เริ่มเสร็จตัวแล้วนะคะ สังเกตได้ประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเอาช้อน ใช้ช้อนกาแฟสองอัน ตักใส่ลงแป้นพิมพ์ ค่อยๆหยอดนะคะ ขั้นตอนนี้จะจะช้านิดนึง ค่อยๆหยอดไปนะคะเพื่อนๆ หยอดให้เต็ม หยอดให้เต็มแม่พิมพ์เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้เซตตัวนะคะ พอดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เซตตัว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ หลังจากที่โป๊งเหน่งหยอดน้ำตาลอ้อยลงในแป้น แป้นพิมพ์แป้นพิมพ์นะคะแม่แบบแป้นพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆค่อยๆดันเข้าไป ดันดันให้น้ำตาลอ้อยนะคะ ออก หลุดจากแม่พิมพ์นะจ๊ะ เสร็จจ้าทุกคน หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะน่าทานไหมคะ คือจะบอกว่าเศษแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้คือเราสามารถที่จะเอาไปไปชงกับกาแฟร้อนแทนแทนน้ำตาลทรายนะคะ อร่อยแล้วก็หอมด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยพวกนี้ก็จะ เสียดายนะคะ กว่าจะทำได้ต้องใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะเพื่อนๆ ได้อยู่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคน น่าทานไหมคะ น้ำตาลอ้อย กวนเตาฟืน ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะ ได้อยู่แค่นี้ค่ะ <laughs> กี่ชิ้นนะที่นับเมื่อกี้ประมาณสี่สิบชิ้นค่ะ ประมาณสี่สิบชิ้น เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำตาลอ้อยค่ะ กวนเอง กวนเอง จากเตาฟืนนะคะ กวนเองไว้ทานเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามนะคะ ทางเพจโป๊งเหน่งเปาะหน่อย หรือทางช่อง YouTube Phongneng channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้โป๊งเหน่งเปาะหน่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จิงกาค่ะ บ๊ายบาย